นอกเหนือจากปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วนะคะ เราอาจจะเจอปัญหาทับซ้อนในเรื่องของเศรษฐกิจและความมั่นคงอยู่ด้วยแล้ว ถ้าเป็นจริงเนี่ยมันจะทำให้เราวางตัวลำบากเรื่องนึงแต่ว่าจนถึงตอนนี้ค่ะยังไม่เห็นเอกสารอะไรที่แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าสหรัฐมีการหยิบยกเรื่องของการขอตั้งฐานทัพเรือฝั่งอันดามันของไทยที่ฐานทัพเรือทับละมุจังหวัดพังงาขึ้นมาเป็นเงื่อนไขด้านความมั่นคงประกอบการเจรจาเรื่องของกำแพงภาษีแต่แน่นอนว่าถ้าจริงค่ะมันจะกลายเป็นประเด็นละเอียดอ่อนและกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลน่าจะต้องชี้แจงทำความเข้าใจให้ชัดเจนเมื่อวานผู้สื่อข่าวของเราก็มีการสอบถามเรื่องนี้กับทางรองนายกภูมิธรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะคำตอบอาจจะไม่ชัดเจนมากนักค่ะ
แต่ว่ายังไม่รู้รายละเอียดอะไร
หน่วยงานหน่วยงานทหารอะไรเองทำเรื่องชี้แจงเข้ามาบ้างไหม
ยังเลยยังไม่ได้มีรายละเอียด ไอ้นี่มันอยู่ใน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 งานของเขาอยู่แล้วนี่ เรื่องฐานทัพเนี่ยเขาคุยอยู่ในแผนของกองทัพเรืออยู่แล้ว ไม่มีอะไรยังไม่ได้ทำอะไรละเอียดทั้งนั้น
มันมันไม่เกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีใช่ไหมคะหรือว่าเกี่ยว
มันแต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องของมันแต่ละเรื่องไปนะ
ขอบคุณค่ะท่าน
ถ้าฟังรองนายกเนี่ยอาจจะต้องตีความกันเยอะหน่อยนะคะแต่ที่ชัดเจนเนี่ยน่าจะเป็นทางกองทัพเรือที่ออกมายืนยันหนักแน่นแล้วว่าไม่มีแผนอนุญาตให้สหรัฐใช้ฐานทัพพังงาเป็นฐานทัพถาวรแต่อย่างใดโดยระบุว่าการที่เรือรบสหรัฐจะเข้ามาเทียบท่าหรือว่าใช้พื้นที่ในฐานทัพเรือของไทยนั้นเป็นไปตามข้อตกลงว่าด้วยการส่งกำลังบำรุงไทยสหรัฐซึ่งมีมาอย่างยาวนานและยังไม่เคยมีข้อเสนอหรือเอกสารอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลสหรัฐว่าจะให้การสนับสนุนงบประมาณหรือว่าร่วมลงทุนพัฒนาฐานทัพดังกล่าวแต่กองทัพเรือมีแผนจะพัฒนาฐานทัพเรือทับละมุแห่งนี้อยู่แล้วนะคะนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าตั้งแต่สงครามเวียดนามเป็นต้นมารัฐบาลไทยในทุกยุคทุกสมัยต่างมีจุดยืนไม่อนุญาตให้มีการตั้งฐานทัพต่างชาติบนแผ่นดินไทยเนื่องจากไม่สอดคล้องกับหลักอธิปไตยและนโยบายความเป็นกลางทางการทูตค่ะมีอีกเพจหนึ่งด้านความมั่นคงอย่างเพจ Thai Armed Force ที่เช้านี้ค่ะโพสต์ยาวเลยค่ะถึงกระแสข่าวเรื่องที่ว่าทรัมป์เนี่ยตั้งเงื่อนไขเจรจาภาษีกับไทยว่าต้องการตั้งฐานทัพเรืออเมริกาที่ฐานทัพเรือพังงานั้นน่าจะเป็นการตีความที่เกินกว่าข้อเท็จจริงและน่าจะเป็นการประติดประต่อกันแต่ขาดความเข้าใจในบริบทที่แท้จริงนะคะในโพสต์นี้มีการอธิบายต่อค่ะบอกว่ากองทัพเรือไทยมีโครงการจะพัฒนาฐานทัพเรือพังงาให้มีขีดความสามารถสูงกว่านี้มาหลายปีแล้วเนื่องจากปัจจุบันฐานทัพเรือพังงาที่เป็นฐานทัพเรือหลักในเขตอันดามันมีขนาดเล็กมีขีดความสามารถในการรองรับการปฏิบัติงานของกองทัพเรือได้จำกัดค่ะในอีกด้านหนึ่งกองทัพเรือที่หลายประเทศที่ไทยมีความสัมพันธ์อยู่และต้องการมาแวะพักในฝั่งอันดามันนั้นมีทางเลือกจำกัดทำให้ส่วนใหญ่การแวะมาฝึกกองกับกองทัพเรือจะเป็นการฝึกแบบเจอกันในทะเล หรือว่าต้องทอดสมอนอกชายฝั่งทำให้การส่งกำลังบำรุงมีข้อจำกัดหลายประการดังนั้นพอกองทัพเรือมีแนวคิดในการพัฒนาฐานทัพเรือพังงาก็เลยไม่แปลกถ้ากองทัพเรือสหรัฐจะเข้ามาสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการขอใช้ฐานทัพเรือพังงาเพื่อรับส่งกำลังบำรุงซึ่งถ้าฐานทัพเรือพังงามีความพร้อมก็สามารถให้การสนับสนุนสามารถส่งกำลังบำรุงได้กับหลายชาติที่ไทยเป็นมิตรด้วยนะคะไม่เฉพาะแค่สหรัฐเท่านั้นดังนั้นการมีข้อตกลงในการส่งกำลังบำรุงไม่ใช่และไม่เท่ากับการเป็นฐานทัพใดๆทั้งสิ้นเพราะถ้าเกิดจะตีความแบบนี้ค่ะทางเพจนี้บอกว่าสนามบินอู่ตะเภาก็ควรจะเป็นฐานทัพอากาศของสหรัฐมานานแล้วท่าเรือแหลมฉบังก็ควรจะเป็นฐานทัพเรือของสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นรัสเซียหรือประเทศใดก็ตามที่มาแวะพักเพื่อซื้อน้ำมันและอาหารรวมถึงปล่อยลูกเรือเที่ยวด้วยค่ะแต่ทีนี้ทำไมจะต้องมาเจาะจงเป็นฐานทัพเรือทับละมุ ดิฉันคุยเพิ่มเติมกับรองผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะคะซึ่งเชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์มองว่าถ้ามีการขอแบบนี้จริงนะอันนี้จะเป็นการบีบไทยทางหนึ่งแล้วมันจะแสดงถึงความทะเยอทะยานของสหรัฐอเมริกาในการที่จะขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มเติมเพื่องัดคานกับจีนค่ะและที่พังงาเองก็มีฐานทัพของเราอยู่แล้วก็ที่ทับละมุนั่นเองไม่ต้องมาลงทุนอะไรเพิ่มเติมมากมายซึ่งถ้าจะเห็นชัดเจนน่าจะต้องดูจากแผนที่นะคะมันก็จะเห็นว่าจุดที่ตั้งของฐานทัพเรือทับละมุของกองทัพเรือภาคที่สามของเราเนี่ยอยู่ฝั่งอันดามันมันเป็นจุดที่ถ้าเกิดว่าสามารถมาวางฐานทัพได้จริงจะเป็นการคุมยุทธศาสตร์ในมหาสมุทรอินเดียค่ะ อาจารย์บอกว่าตอนนี้จีนมีฐานทัพของกองทัพเรือไว้ที่มาลดีฟและศรีลังกาแล้วด้วยส่วนสหรัฐเขาไปบีบเพื่อขอเช่าเกาะที่บังกลาเทศเพื่อทำฐานทัพเรือกุมอำนาจในมหาสมุทรอินเดียเอาไว้แล้วมันก็เลยเป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าหากว่าสหรัฐต้องการจะมาวางฐานทัพที่ทับละมุดังนั้นฝ่ายเราเองจะต้องอ่านเกมให้ขาดเพราะนี่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างมากจริงๆค่ะ
ประเด็นเรื่องของทัพละมุเนี่ยนะครับมันเป็นประเด็นที่อ่อนไหวมาก นะครับเอาเอาจริงๆนะหน่วยงานความมั่นคงเองเนี่ยถ้าเป็นเป็นเป็นไปตามนั้นจริง ผมคิดว่าจะเกิดแรงต้านโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะกองทัพเรือเนี่ยไม่ได้เห็นชอบกับแนวทางตรงนี้ แม้ว่าเรายังไม่เห็นเอกสารจริงเอกสารลับที่ทางการสหรัฐอเมริกาเนี่ย ยื่นมายังเสนอไปยังทางรัฐบาลไทยว่าอาจจะเป็นเอามาผูกรวมกับการพิจารณาเพื่อปรับลดตัวเลขของการเจรจาเรื่องภาษีเนี่ย ผมคิดว่าประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่ทางแน่นอนครับโดยเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงแล้วก็ กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือแม้กระทั่งรัฐบาลชุดนี้เองผมคิดว่าน่าจะมีเสียงแตกที่ไม่เห็นด้วย นะครับผมคิดว่าไม่น่าสามารถจะนำไปสู่เอามาร่วมผูกมัดในการพิจารณา ถ้านำมาสู่การพิจารณาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับประเด็นตรงนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องประเด็นอ่อนไหวภายในประเทศจะเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเพราะอย่าลืมว่า ถ้าเอาตรงนี้ไปพิจารณาเมื่อไหร่ทางการจีนที่จับตามองความเคลื่อนไหวหรือต้องการจุดยืนทางการไทยตลอดเวลาเพื่อ ว่าไทยเนี่ยจะเลือกข้างฝ่ายใด ดังนั้นมันจะเป็นการกระทบต่อปัญหาการบริหารนโยบายระหว่าง ของนโยบายต่างประเทศของทางการไทยที่รักษาความสามารถในการรักษาสมดุลความเป็นกลางการบริหารความสัมพันธ์ของชาติมหาอำนาจด้วยดีมาตลอดเนี่ยอันนี้ส่งผลสั่นคลอนทันที
คือตอนนี้เนี่ยเรามีฐานทัพเรือที่สามารถรับเรือรบของมิตรประเทศตามข้อตกลงการส่งกำลังบำรุงก็จะมีที่ฐานทัพเรือสัตหีบฐานทัพเรือสงขลาแล้วก็ที่ทัพละมุพังงาเนี่ยแหละค่ะหรือว่ากระทั่งถ้าเป็นทัพอากาศเองสนามบินอุตภเปาทัพอากาศทัพเรือก็ใช้ได้ร่วมกันด้วยนะคะสหรัฐใช้บ่อยครั้งมันอาจจะดูคล้ายเป็นฐานทัพแต่ไม่เคยมีการให้สถานะอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อนบ้านเราล่ะแน่นอนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีฐานทัพของสหรัฐอยู่ที่ฟิลิปปินส์เก้าแห่งด้วยกันนะคะแล้วที่สิงคโปร์ก็มีเหมือนกันและมีการขยายเวลาเช่าพื้นที่ตั้งฐานทัพด้วยอยู่แล้วหากจะบีบให้ไทยมาเปิดพื้นที่ตั้งฐานทัพเรืออันนี้มันยิ่งจะทำให้ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์บ้านเราทับซ้อนขึ้นอย่างที่อาจารย์มองเมื่อสักครู่นั่นก็คือมีปัญหากับจีนแน่ๆรัสเซียล่ะแล้วประเทศอื่นๆอีกล่ะอาจารย์วันวิชิตมองว่าถึงจะเป็นขอใช้ประโยชน์ในลักษณะใดที่มันอยู่นอกเหนือจากที่ปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเอาเข้ามาพิจารณาเลยค่ะเพราะถ้าหากจะให้ใช้ประโยชน์ได้ในภายหลังก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะยกระดับงานด้านอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วทีนี้คนที่ลำบากจะเป็นฝ่ายไทยเราเองนี่แหละค่ะ
ผมผมว่าเงื่อนไขนี้ไม่สามารถนำเอามาเข้าสู่การพิจารณาได้เลย นะครับเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบไม่ใช่เรื่องการวางจุดยืนของ เราเองแล้วมันจะผลกระทบนะครับในแบบเป็นห่วงโซ่ ซึ่งกระทบในเรื่องของความเคลือบแคลงของเพื่อนชาติในอาเซียน นะครับอย่าลืมว่าเมียนมาที่อยู่ใกล้ที่สุดและอย่าลืมนะครับในนโยบายต่างประเทศของบางประเทศอย่างอย่างเช่นของกรณีเวียดนามเนี่ยเขาจะไม่ happy อย่างยิ่งเขาจะมีนโยบายสี่ไม่ของเวียดนามนะครับของเวียดนามเองเขาบอกว่าไม่สนับสนุนและไม่อนุญาตให้
ค่ะ
ประเทศเนี่ยในสมาชิกหรือของเขาเองเนี่ยจัดวางกองกำลังของประเทศต่างชาติเพื่อมา คุกคามหรือสั่นคลอนความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนามเขามองงี้นะครับนั้นถ้าเราทำวางโจทย์อย่างนี้จริงเวียดนามจะมองเราอย่างไง นะครับทั้งที่เขาประกาศแล้วเราก็รับทราบเราก็ชื่นชมแนวทางอย่างนี้ว่าเฮ้ยอย่าเอากองกำลังของชาติมาอำนาจมาวางในกองกำลังในประเทศตัวเองเพื่อทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเกิดความรู้สึกหวั่นไหวเกิดความหวาดระแวง อันนี้ก็ขัดหลักในแง่ที่เรารับทราบรับรู้ถึงความต้องการความประสงค์การอยู่อย่างสันติของความเป็นสมาชิกอาเซียนอยู่แล้ว และขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อกับกับเคลื่อนออกไปในประเทศที่ใหญ่ขึ้นนั่นคือความสัมพันธ์ต่อชาติมาหน้าโดยเฉพาะจีน ใช่ไหมครับเราอาจจะบอกว่าเรามีปัญหากับกัมพูชาก็จริงแต่มันไม่ใช่สิ่งต้องลุกลามดึงนะครับ
ค่ะ
third party อื่นๆเพื่อมาถ่วงดุลตรงนี้
อืม